ยินดีต้อนรับและขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกาย พักใจ กับเรา พันธกิจมานาประจำวันในคืนนี้ เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ สถานนมัสการพระเจ้าในหัวใจเรา ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในวันนี้ลง และผ่อนความตึงเครียดในร่างกายให้คลายลง มาเถิด มาในแบบที่คุณเป็น เข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสถานที่แห่งการสงบนิ่ง ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ให้พระองค์เติมเต็มคุณด้วยการทรงสถิตอันอัศจรรย์ และความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์พระบิดาบนสวรรค์ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก โดยเฉพาะในหัวใจของเรา โปรดช่วยเราปล่อยวางสิ่งที่เข้ามาดึงความสนใจของเราด้วยเถิด เพื่อเราจะสามารถได้ยินเสียงกระซิบอันอ่อนโยนของพระองค์ และเข้ามาใกล้ชิดสนิทพระองค์หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบหก ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือ ว่าพวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านให้เราเดินไปด้วยกันสักครู่หนึ่ง หลับตาลง และลองจินตนาการว่า คุณมองเห็นข้างในตัวเองได้ เราจะเดินทางเข้าไปในความคิดของคุณ มีความคิดที่วุ่นวายอยู่ที่นั่นหรือไม่ สิ่งเหล่านั้นคืออะไร ลองหยิบออกมาสักสองสามอย่าง จากนั้นเดินต่อไปในหัวใจของคุณ มีความรู้สึกอะไรบ้างอยู่ที่นั่น ลองหยิบออกมาอีกสักสองสามอย่าง จากนั้นเดินเข้าไปในศูนย์กลางชีวิตของคุณ มีสถานนมัสการตั้งอยู่ มีวิหารแห่งหนึ่งที่มีบัลลังก์ตั้งอยู่ที่นั่น ให้เราใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ยอมรับว่าพระคริสต์คือราชาผู้ประทับและปกครองอยู่ที่ศูนย์กลางของร่างกายคุณ วางทุกสิ่ง ทุกอย่างที่อยู่ในมือของคุณไว้ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ วางสิ่งเหล่านั้นไว้แทบพระบาทของพระองค์ และขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักคุณ ให้คุณกระซิบบอกหัวใจของคุณว่า พระเยซูกำลังรู้สึกถึงความเจ็บปวด หรือความชื่นชมยินดีของคุณ ให้คุณบอกความคิดของคุณว่า พระเยซูกำลังแบกภาระร่วมไปกับคุณ คุณไม่เคยอยู่ตามลำพัง เมื่อร่างกายของคุณคือพระวิหารของพระเจ้า ให้คุณพักสงบในเวลานี้ ในการทรงสถิตของพระองค์ คุณคือสถานนมัสการของพระเจ้า พระองค์สถิตที่นั่นเสมอ พร้อมอยู่เสมอ ทำงานอยู่เสมอ ปลดปล่อยภาระและความกลัวของคุณออกไป เพราะพระองค์ทรงครอบครองอยู่ภายในคุณในค่ำคืนนี้ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนความตึงเครียด การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงรับฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเยซูเจ้า เราอยากใช้เวลานี้ มอบภาระที่เรามีให้กับพระองค์ และเราเข้ามาขอการปลอบประโลมในความเจ็บปวดที่เรามีจากพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงอยู่ตรงกลางใจของทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า โปรดครอบครองทุกสิ่งที่อยู่ภายในเรา โปรดสำแดงว่ามีสิ่งใดที่กำลังแข่งแย่งกันเข้ามายึดบัลลังก์ของพระองค์ที่อยู่ในใจเราในเวลานี้ เพื่อเราจะโยนสิ่งเหล่านั้นออกไป และยอมจำนนต่อความรัก และสันติสุขของพระองค์อย่างหมดใจ เปาโลเขียนในเอเฟซัสบทที่สามข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ดไว้ดังนี้ ข้าพเจ้าทูลขอให้ประทานความเข้มแข็งภายในจิตใจ ด้วยฤทธานุภาพ ที่มาทางพระวิญญาณของพระองค์แก่พวกท่าน ตามพระสิริอันอุดมของพระองค์ ให้พระคริสต์ ประทับในใจของท่าน โดยความเชื่อให้ท่านได้หยั่งรากและตั้งมั่นอยู่ในความรัก ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูทรงประทับอยู่ในหัวใจของเรา โดยความเชื่อ เราไม่ต้องทำสิ่งใดเลย นอกจากเชื่อ วางใจในพระองค์เท่านั้น พระองค์ คือผู้นั้นที่สร้างเราให้เป็นพระวิหารแห่งพระวิญญาณของพระองค์ พระองค์คือผู้นั้นที่ชำระและรื้อฟื้นเราขึ้นมาใหม่ มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่เราทำได้ คือการเข้ามาและขอบคุณพระองค์ โปรดทำให้เราเข้มแข็งขึ้น มั่นคงขึ้นด้วยเถิดในค่ำคืนนี้ เราอธิษฐานตามพระวิญญาณของพระองค์ที่ประทับอยู่ ในขณะที่เราหลับลงในคืนนี้ ด้วยความอัศจรรย์ใจ กับพระคุณของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน